สวัสดีครับ ผมเกมจาก GUNSEEN นะครับ วันนี้นะครับเราขอพาทุกคนนะครับมาส่องรถยนต์ไฟฟ้าของทาง BMW กันนะครับว่ามีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้างรุ่นอะไรที่เด่นๆกันบ้างนะครับ จะว่าไปก็เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ทางด้านของโชว์รูม BMW Barcelona Motor นะครับต้องบอกว่าโอ้โห เห็นแวบแรกนี่คือใหญ่โตอลังการมากๆ แล้วก็มีการออกแบบที่เรียกได้ว่าสวยงามและทันสมัยเอามากด้วยนะครับ และที่พิเศษกว่านั้นนะครับ เพราะว่าทางโชว์รูม Barcelona Motor ในวันนี้ครับ มีจัดโปรโมชั่น Mid Year Bonus Sale สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีการลุ้นรางวัลอ่ะรวมมากกว่า หกแสน บาทเลย โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่ามา เอาล่ะเข้ามาข้างในแล้วครับบรรยากาศตกแต่งภายในจะสวยงามมากๆนะครับและพบกับเจ้ารถ BMW ทั้งหลายแหล่ครับ วางรายเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ และคันที่เป็นไฮไลท์เด่นสองคันนี้ครับที่เราจะมาดูกันก็คือเจ้า iX และ ไอ สี่ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับของทาง BMW เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ iX กันก่อนเพราะว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันนะครับและก็น่าจะขายดีมากทีเดียวนะครับในส่วนของ iX นะครับเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ขนาดไซส์ใหญ่มากๆนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับกระจังหน้าตัวนี้ครับมีขนาดใหญ่นะครับปิดทึบและไฟหน้านี่ก็เรียกได้ว่าจัดแบบเต็มระบบเลยนะครับปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติหลบรถคันที่สวนเข้ามาด้วย นอกจากนี้ระบบความปลอดภัยก็แบบจัดเต็มเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Cruise Control ที่สามารถปรับระยะตามรถคันหน้าได้ และก็ในส่วนของป้องกันรถยนต์ไม่ให้ออกนอกเลนอะไรทำนองนี้ หน้าตาดีไซน์ก็เรียกได้ว่าสปอร์ตแล้วก็ยังมีความหรูหราไปในตัวเนาะล้อแม็กขนาดใหญ่ครับ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ลายเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสวยมากๆจริงๆ ก็ต้องบอกว่าภายในเนี่ยคือลืมภาพ BMW ของเดิมไปได้เลย หน้าจอเป็นแบบ สอง จอต่อยาวขนาดนี้เลยเป็นดิจิตอลล้วนทั้งหมดเลยนะฮะ เกียร์เป็นแบบคริสตัลนะครับสวยงามจริงๆ และที่ไฮโซสุดก็คือนี่เลยครับนี่ที่ปรับเบาะนะครับเป็นแบบคริสตัลแบบนี้โอ้โหนี่ครับไฮไลท์เด่นเลยนะครับหรูหรามากๆมีหลังคาซันรูฟแบบเต็มบานมาให้ด้วย ไฟท้ายของ iX ครับก็เส้นเดียวแบบนี้เลยแล้วก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับฝาท้ายเป็นแบบ ไฟฟ้าล้วนแบบนี้ เปิดออกมาก็จะมีไฟท้ายอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับ iX นะครับขุมพลังเนี่ยก็คือเป็นแบบมอเตอร์หน้าหลังนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าเลย แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตรครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เจ็ดสิบหก กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดเนี่ยราวๆ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จเลย มามาดูรถยนต์ไฟฟ้าคันต่อมาครับ ก็คือ ไอ สี่ คันนี้นี่เอง คันนี้ก็มาแนวสปอร์ตดุดันเลยวัยรุ่นเนี่ยน่าจะชื่นชอบมากๆแน่นอนสำหรับ ไอ สี่ คันนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ครับที่ยกมาจากทางด้านของซีรีส์สี่แบบน้ำมันนะครับล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ลายล้อแม็กก็ถือว่าสปอร์ตมากๆห้องโดยสารคันนี้ก็จะถอดแบบมาจากในตัวของซีรีส์สี่นะครับก็จะไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมาก แต่โดยรวมคือสวยสปอร์ตแล้วก็ได้หน้าจอยาวนะครับเป็นสไตล์ใหม่ของทาง BMW ณ ปัจจุบันนี้แล้ว แล้วมาต่อที่ด้านท้ายนะครับกับเจ้าของ ไอ สี่ นะครับ คันนี้เป็นดีไซน์รถสไตล์ Fastback นะครับ ใครนึกไม่ออกเป็นยังไงครับ Fastback นะครับ จะสามารถเปิดฝาท้ายนะครับ ยกขึ้นมาแบบกระจกหลังทั้งบานแบบนี้ได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ได้แบบรถยนต์ เอส ยู วี เลย แต่ว่าเรายังคงสไตล์รถเก๋งไว้อยู่ ดีไซน์หน้าท้ายก็สปอร์ตโฉบเฉี่ยวครับ มีเป็น ducktail มาให้ แล้วก็ diffuser ด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นสีเทาครับ ดุดันมากๆ และสำหรับขุมพลังของ ไอ สี่ นะครับ คันนี้จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง พละกำลัง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ครับ ขนาดใหญ่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับ สร้างระยะทางนะวิ่งได้สูงสุดถึง สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชาร์จเลย เดี๋ยวเรามาปิดท้ายของแถมนะด้วย สอง คันสุดหรูจากทาง บี เอ็ม นะครับ ถึงแม้ สอง คันนี้จะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แต่ก็เรียกได้ว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยี ที่รักธรรมชาติเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ บี เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด และทางด้านของ บี เอ็ม Series เจ็ด สำหรับดีไซน์ของทั้งคู่นะครับ ทั้ง Series เจ็ด และ เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยก็จะมีดีไซน์คล้ายๆกันก็คือเป็นดีไซน์ไฟหน้าแบบ สอง ชั้นเห็นไหมครับนะครับทางด้านของ Series เจ็ด เองก็เช่นเดียวกันนะครับ ไฟหน้าแบบ สอง ชั้นตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยจะหรูหรามากครับ มีแบบเป็นชิ้นคริสตัลด้วยครับ ตรงไฟ Daytime Running Light ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ ลายล้อแม็กก็จะสวยประมาณนึง แต่ว่าลายของ เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยผมว่ามีความสวยงามมากกว่านะฮะ จะเป็นล้อขนาดที่เรียกได้ว่าใหญ่มากๆนะครับ ขนาด ยี่สิบสาม นิ้วเลย ในตัวรถนะครับดีไซน์ก็จะเป็นสไตล์ของ BMW นะครับ นี่มีบันไดขึ้นมาให้ด้วยครับ รถสูงมากๆ ก็จะมีในส่วนของนี่ครับจอนะครับที่ยังคงเป็นดีไซน์แบบยาวแบบขนาด เอ็กซ์ เจ็ด ยังไม่ได้เป็นในส่วนของที่ปรับเบาะแบบคริสตัลเลยนะครับดังนั้น iX เนี่ยบอกเลยว่าหรูหรา มาดูทางฝั่งของ Series เจ็ด กันบ้างนะครับ นี่ฮะ จะเห็นว่ามีรูชาร์จอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือแบตเตอรี่ของ Series เจ็ด เนี่ยสามารถสร้างกระแสไฟฟ้านะครับ สามารถวิ่งระยะทางรถโหมดไฟฟ้าล้วนเนี่ยได้สูงสุดถึง แปดสิบห้า กิโลเมตรเลย นี่ครับ ส่วน Series เจ็ด จะได้แบบคริสตัลเช่นเดียวกับทางด้านของ iX นะครับ เป็นคริสตัลซะเยอะเลยตรงนี้ โอ้โห แต่ที่ที่เด็ดจริงๆเนี่ยจะต้องอยู่ที่ ผู้นั่งด้านหลัง มีจอนะครับสำหรับปรับนะครับหรือสั่ง command ภายในรถครับควบคุมทุกอย่างนะอยู่ที่แผงข้างประตูตรงนี้นะครับ เป็นจอสัมผัส ใหญ่จริงๆนะครับโอ้โหนั่งสบายแบบ ไม่อยากกลับบ้านเลยก็คืออยู่ตรงนี้นอนตรงนี้ทั้งวันเลยนะครับและนี่เบาะทางด้านของด้านซ้ายนะครับ สามารถปรับนอนได้ครับ เพราะว่ามีการยกแท่นที่วางบริเวณน่องตรงนี้ขึ้นมา โอเคก็พอหอมปากหอมคอกันนะครับสำหรับการรีวิวรถยนต์ภายในวันนี้นะครับ แต่ทีนี้ก็คือจะบอกว่าสำหรับใครที่สนใจรถยนต์ BMW นะครับไม่ว่าจะรุ่นใดก็แล้วแต่นะครับ ขอแนะนำที่นี่เลยครับโชว์รูม BMW Barcelona Motor สาขาบางแค นอกจากบรรยากาศการตกแต่งของโชว์รูมเนี่ยจะดูโมเดิร์นทันสมัยนะครับ เข้ากับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่นะครับ และก็ยังเข้ากับในส่วนของนวัตกรรมสุดล้ำของทางรถยนต์ BMW ที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้อีกด้วย ก็ยังมีในส่วนของการ service การบริการลูกค้าที่เรียกได้ว่าใส่ใจมากๆ เทียบชั้นกับทางของโรงแรมชั้นนำเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารเครื่องดื่มและของทานเล่นนะครับและถ้าคุณใช้บริการในช่วงของเวลาเที่ยงวันนะครับ ก็จะมีการเสิร์ฟอาหารนะครับตามช่วงเวลาอีกด้วย หรือนอกจากนี้ใครที่เป็นเจ้าของรถยนต์ BMW อยู่แล้วเนี่ยนะครับทาง Barcelona Motor เนี่ยครับก็จะมีศูนย์บริการหลังการขายเนี่ยที่มีคุณภาพและได้รับการรับรองในเกณฑ์มาตรฐานของทาง BMW อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีมช่างนะครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์รถยนต์หรืออะไหล่รถยนต์ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ที่ Barcelona Motor สาขาบางแคเนี่ยครับจะมีในส่วนของศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับ อยู่ที่บริเวณชั้นบนของอาคารอีกด้วย และที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ ตรงนี้ก็คือในส่วนของ นะครับ part จีนูนนะครับของทาง BMW ครับนี่ครับเป็นชุดแต่ง M Performance นะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้า grille diffuser นะครับหรือจะเป็นพวกสปอยเลอร์และ ชุดเบรก นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของพวก สินค้าครับที่เป็นสินค้าของที่ระลึกของทาง BMW นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ accessory ต่างๆครับเสื้อผ้ากระเป๋าหรือร่มและกระติกน้ำอะไรเท่านี้ก็มาสามารถเลือกสรรนะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ BMW เนี่ยน่าชื่นชอบกัน เอาละครับและไหนๆก็มาแล้วนะครับ ขออนุญาตมาแวะบอกโปรโมชั่นดีๆกันสักหน่อยครับสำหรับ Barcelona Motor Mid Year Bonus Sale สองพันยี่สิบสาม นะครับดีลร้อนแรงกลางปีนะครับสำหรับใครนะครับที่จองรถ BMW ครับหรือมินินะครับและก็ในส่วนของมอเตอร์ไซค์อย่าง BMW Motorrad นะครับภายในช่วงสิ้นเดือนนะครับ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับและรับรถนะครับภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับรับไปเลยนะครับส่วนลดเนี่ยสูงสุดมากกว่าครึ่งล้านบาทเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอยังสามารถลุ้นรางวัลใหญ่อย่างทองคำหนัก หก บาท และยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยมากกว่าถึง หกแสน บาทเลย และสำหรับดีลร้อนแรงตัวนี้นะครับเข้าร่วมกับทุกโชว์รูมของทาง Barcelona Motor เลยครับได้แก่ทางสาขาวิภาวดี สาขาบางแคและสาขาเชียงใหม่นะครับลูกค้าคนไหนที่สนใจรถ BMW ครับสามารถติดต่อครับช่องทางของแต่ละสาขาที่ผมแปะไว้ให้ด้านล่างคลิปตรงนี้แล้วนั่นเอง และที่จอดข้างหลังผมตรงนี้ก็พิเศษเหมือนกันนะครับ เป็นในส่วนของ BMW Premium Selection นะครับ เป็นรถผู้บริหารนำมาวางเรียงรายนะครับ ขายในราคาที่เรียกได้ว่า โอ้โห ประหยัดไปหลายล้านเลย และสำหรับวันนี้ครับผมเกมจาก GUNSEEN นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับสำหรับช่องทางพวกเรานะครับ Facebook YouTube และ TikTok แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ